พร้อมกับ art toy ตัวใหญ่มากๆด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยเมื่อคุณมองไปคุณจะเห็นเลยว่ามีตัว
ว้า วเมืองไทยมีหิมะตกด้วย
angel ของเราด้วย สูงถึง สี่ เมตรเลยทีเดียวค่ะ ท่านไหนนะคะอยากจะถ่ายรูปก็สามารถไปถ่ายรูปไป enjoy กับบรรยากาศของเราได้เลย และนอกจากนี้
ดีทุกคนนี่ดีตอนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า ทุกคนเห็นนี้อย่างด้านหลังบออันนั้นคือต้นคริสต์มาสอ่า Centralworld นะ วันปีนี้อ่า Centralworld เขาจะก็จะจัดแบบธีมแบบ art toy นะคะ เห็นไปอ่านมาบอกว่าเป็นแบบว่าครั้งแรกของโลกเลยนะ ที่จัดแบบต้นคริสต์มาส art toy แล้วก็อ่าแบบ จัดที่แบบสูงเนี่ย ความสูงเนี่ยก็คือสูงที่สุดในอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่อ่านมานะคะ แล้วก็ความกว้างเนี้ยกว้างเนี้ย กว้างนี้ก็จะประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปเบิ่งนะด้านล่างมันจะเป็นแนวใดนะทุกคน ค่ะ อันนี้ถ้าถ้าหนูพูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าแต่เราจะลงตรงไหนก่อน ไปหาประตูลงก่อนนะคะ อ่ะทุกคนพร้อมกันหรือยัง ที่จริงหนูพูดผิดนะทุกคนมันไม่ใช่ความกว้างนะ มันคือความสูงนั่นเองนะคะ หนูพูดผิดค่ะ หนูไปดูมาใหม่แล้ว นี่ มันก็คือความสูงของนั่นเอง เนี่ย สี่สิบ เมตร ความสูง สี่สิบ เมตร ไป เดี๋ยวเราจะไป ดูกันนะคะว่าตรงรอบๆนี้ อ่า เขามีแบบ อะไรแบบว่าไอ้นี่มั่ง นี่ Merry Christmas โอ้ Centralworld นี่ก็จะเป็นแบบ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปเข้าไปข้างในกันนะ อ๋อ ตรงนี้เขายังล้อมมาอยู่ยังไม่ได้ให้เข้าไปแบบถ่ายรูปนะคะ อุ้ยสวยนะ งามเด้อ นี่ตรงนั้นเราก็จะมีน้องตุ๊กตานะ อันนี้เห็นเขาจะบอกว่าสูงแบบประมาณ เออ ประมาณกี่เมตรวะสิบเมตรปะ เอ๊ะสิบเมตรได้ปะวะ ไม่น่าถึงเนาะ ประมาณสี่เมตรปะ โอ้ ตรงนั้นนั่นก็มี อ๋อ ที่ถ่ายรูปด้วย เห็นบอทุกคน นี่ อะไรวะ Merry Christmas World หรอ ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรอบๆกันอื่นกันต่อ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เนอะ เอาลาบูบูอยู่ไหนอะ ตอนนี้หาลาบูบูอยู่นะ อ้าวแต่เห็นเขาโฆษณาจะมีน้องบูบูอยู่นะ ทำไมไม่เห็นน้องมีมีน้องบูบูอะลาบูบูอะ แล้วก็ยังจะมีน้องรถไฟด้วยทุกคนนี่ ไปะอันนี้เมอร์เมอรี่อะไรวะเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย Express เหรอ แล้วก็จะมีหอนาฬิกาใหญ่ด้วยทุกคน เอ้า นาฬิกาหมุนได้ด้วยเหรอ มา โอ้ นี่ตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปด้วย อันนี้ก็จะเป็นโค้กนะ โค้กโคล่า นี่ Amazing Thailand uh, Station อ๋อ นู่นตัวด้านนู้นก็มี ไหนน้องลาบูบูทำไมยังไม่เห็นน้องลาบูบูอ่ะ น่ารักอ่ะ นี่ทุกคนอันนี้เดินมาก็จะเห็นแบบคล้ายๆแบบเป็นโซนแบบว่าขายเสื้อผ้าเนาะ เอ้ย เขาจะตกแต่งน่ารักนะ นี่ก็สามารถแวะเข้าไปซื้อหรือว่าไปอุดหนุนได้เนาะ โอ้ งามเด้ปีนี้ ปีนี้จัดธีมแบบ ปีที่แล้วนี่ก็เคยมาอยู่นะ ปีนี้จัดแบบน่ารัก อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นน้ำพุเหรอ โอ้ยน้องหมา น่ารักทุกคน น้องน่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลย น้องหมา น่ารักมากเลย ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อ ว่า เดี๋ยวเห็นเขาจะบอกว่ามันจะมีโซนของกินด้วยนะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งเนาะ อ่า นี่ไง แต่ละร้านแต่ละบูธแต่ละโซนก็จะตกแต่งเนาะ นี่สามารถแวะเข้าไปลองไปอะไรสินค้าได้ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะ เอ่อ ปีนี้บอกได้เลยว่า เอ่อ เขาจัดค่อนข้างแบบน่ารัก ค่อนข้างแบบว่า น่ารัก <laughs> ค่อนข้างแบบว่าจัดธีมแบบน่ารักเนาะ แต่แต่แต่เห็นในโฆษณาอ๋อเอ๊ะ เหมือนจะเห็นเป็นน้องลาบูบูตัวใหญ่ๆอ่ะไม่แน่ใจว่าน้องลาบูบูตัวใหญ่ๆอยู่ไหนอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย น้อง <laughs> น้อง <laughs> น้องทำไมกางเกงขาด อุ๊ย มีพุงด้วย <laughs> มีสะดือด้วย โอ้นี่ไงตรงนี้ทุกคน อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเวทีเนาะ นี่ไง อุ้ย ปีนี้ค่อนข้างจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยเด้อ นี่ อ๋อ วันนี้จะมีลองดนตรีสดเหรอ โอ้นี่ไงของกินอยู่ตรงนี้ เออ อ๋อ ถ้าจะมาดูคอนเสิร์ตสามารถดูแบบทางตรงนี้น่าจะเห็นกว่านะ โอ้ อันไหน อ๋อ ซึ่งตัวการ์ตูนเราก็บ่ค่อยหูดอกเนาะ <laughs> ว่าน้องสื่ออะไรเงี้ยว่าง เราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เด้อ อันนั้นก็ตึกใบหยก ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปหาของกินกันนะคะ เราค่อนข้างจะที่จะหิวแล้วค่ะ ปกติเวลานี้เราก็จะกินข้าวนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาถ่ายคลิปค่ะ โอ้นี่ คนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ ไม่ถึงขั้นค่อนข้างเยอะแหละ เยอะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินกันนะว่าจะได้อะไรกินมั่ง ไม่มีเค้กน้องหมูเด้งด้วย น่ารัก เราว่าจะมาขอพรกับพระแม่ลักษมีซะหน่อย เขาปิดแล้ว <laughs> เขาปิดแล้ว ก็เลยไม่ได้ขอเออสงสัยบุญวาสนาเราไม่ถึงเนาะ <laughs> ว่าจะขอให้ได้ เออ พูดดีๆซะหน่อยว่าซาน ซึ่งอาหารก็ค่อนข้างแพงนะทุกคน หนูก็เลย ไม่กล้าซื้อค่ะ เพราะว่าแบบหนูเห็นแบบอาหารแต่ละทีก็แบบว่า สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบ อาหารแพง อาหารแพงมากเลยก็อย่างว่าแหละเนาะ ค่าเช่าที่มันก็คงแพงนั่นแหละ แต่ส่วนมากก็จะเป็นอาหารแบบแนวฝรั่งมากกว่านะ เพราะว่าตอนนี้แบบฝรั่งค่อนข้างเยอะค่ะ
ด้วยกับ Central World Merryville สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะได้มาร่วมฉลองไปพร้อมๆกันกับชาว Central World นั่นเองค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ นอกจากจะมีความสวยงามจากการประดับตกแต่งด้วยไฟระยิบระยับ แล้วก็art toy สุด cute แล้ว เรายังมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ จาก partner หลายแบรนด์ของเรานะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็กิจกรรมดีๆ ในช่วงสำคัญของคริสต์มาสแล้วทุกท่านนะคะเข้าสู่ Central World The World Great Celebration Merryville สองพันยี่สิบห้าค่ะ
เมือง ไทยก็มีหิมะนะ หนู สาวรอตั้งนานแน่
ต้อนรับอีกครั้งนะคะกับทุกท่านที่มาในบริเวณ Central World ทางลานด้านหน้า Central World แห่งนี้ค่ะ ในปีนี้นะคะเรามากับคอนเซปต์ Central X J P Toy Gallery Present Merryville สองพันยี่สิบห้า Toy Gallery ค่ะพร้อมกับดีไซเนอร์ชื่อดังผู้ออกแบบ
อุ้ยทุกคน
toy นะคะ มาสร้างสีสันให้กับงานในปีนี้กับ Central World ด้วย ซึ่งนอกจากจะมีart toy น่ารักน่ารัก ยี่สิบสาม character แล้ว ยังมีต้นคริสต์มาสทางด้านโน้นค่ะที่ประดับไฟระยิบระยับมากมาย พร้อมกับ art toy ตัวใหญ่มากๆด้วยเช่นกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยเมื่อคุณมองไปคุณจะเห็นเลยว่ามีตัว
ว้า วเมืองไทยมีหิมะตกด้วย
Angel ของเราด้วย สูงถึง สี่ เมตรเลยทีเดียวค่ะ ท่านไหนนะคะอยากจะถ่ายรูปก็สามารถไปถ่ายรูปไป enjoy กับบรรยากาศของเราได้เลย และนอกจากนี้ค่ะเรายังมีงานฉลองในวันที่
Oh my god.
สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ไปพร้อมๆกัน เป็นการเปิดไฟต้นคริสต์มาส ความพิเศษคือคุณจะได้พบกับเซเลบริตี้เยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับ The Show Guardian ที่จะออกมาต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Merryville ของเราค่ะ ทางด้านนี้ก็คือ Merryville ของเรานะคะ ใครที่ไปเดินมาแล้วจะเห็นเลยว่ามีมากมายหลากหลายแบรนด์มาก ๆ ที่มาร่วมกับเราในปีนี้ พร้อมกับคอนเซปต์น่ารักน่ารักที่มาเป็นบ้านนะคะ แห่งความสุขที่จะมา แจกความสดใสในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ที่ Centralworld แห่งนี้ด้วย และนอกจากนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ เป็นตลาด The Merryville Market ของเรานะคะ ใครที่อยากจะไปซื้อขนมหวานค่ะ มีให้หมดเลย ตั้งแต่ขนมเค้กน้องหมูเด้งนะคะ หรือว่าจะเป็นเค้กน่ารักน่ารักเป็นเค้กตุ๊กแกก็มีด้วย ใครที่อยากจะไปซื้อฝากไว้ให้คนรักนะคะ แบบเป็นโจ๊กสนุกสนุกค่ะ และอย่างที่นิกกี้บอกไปนะคะว่าในปีนี้เนี่ยเรามีมากมายหลากหลายแบรนด์เลยที่มาเปิดบ้านกับเรากับหมู่บ้าน Merryville ซึ่งจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมพร้อมๆกัน ว่ามีแบรนด์อะไรน่าสนใจมาพร้อมกับโปรโมชั่นและกิจกรรมอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าจุดแลนด์มาร์คของเราในปีนี้คุณห้ามพลาดเลยก็คือต้นคริสต์มาสสูงใหญ่ที่มองไปตรงนู้น ไกลที่สุดในโลกนะคะคุณจะเห็นเลย เพราะว่าต้นใหญ่มากนี่คือต้นใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และใครที่อยากจะถ่ายรูปวันนี้ก็สามารถเดินไปถ่ายรูปกันได้เลยอ่ะมาถึงแล้วค่ะสำหรับในโซนของหมู่บ้านเบอร์รี่วิวของเราอย่างที่บอกว่าในปีนี้นะคะมาพร้อมกับมากมายหลากหลายแบรนด์แล้วก็โปรโมชั่นดีๆและมาพร้อมกับ
เห็นไหมทุกคน อันนี้เขาจะปล่อยประมาณสิบห้านาทีนะคะ
decoration เรา ตอนนี้บอกก่อนว่าไฮไลท์ของวันนี้เลยนั่นคือหอนาฬิกาของเกาเดอมาทุกท่านคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังปล่อยหิมะลงมานะคะ ใครที่อยากจะมาถ่ายรูปหิมะนะคะสวยๆนะตอนนี้เป็น snowing time ของเขานะคะกับเกาเดอมาที่หอนาฬิกาตรงนี้เนี่ยเรามีการจำลองกับ Regent Street ที่ลอนดอนมาให้ทุกท่านค่ะได้ถ่ายรูปกันด้วยคุณไม่ต้องบินไปไกลแล้วค่ะ วันนี้มาที่ Centralworld ก็ได้ภาพสวยๆกันแล้วนะคะ กับหมู่บ้านของเรา เริ่มที่แบรนด์แรกกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรน่าสนใจกับ Craft Cafe ในแบรนด์นี้เนี่ยราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เรียกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับใครที่มาช็อปในช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ที่ Centralworld เท่านั้นกับ Lock and Lock ค่ะ เอาตอนนี้นะคะบรรยากาศสวยงามมากเลยที่หอนาฬิกาเกาเดอร์มาเป็นผู้ทำก็แวะมาได้เลยกับร้านของเกาเดอร์มาตรงนี้หอนาฬิกานั่นเองค่ะอ่ะไปกันต่อดีกว่าค่ะสำหรับในร้านต่อไปที่เราจะไปนะคะ
หิมะเริ่มแรงแล้ว หิมะเริ่มแรงแล้ว
เป็นบ้านของ เอส เอฟ Cinema แต่ตอนนี้เนี่ย เอส เอฟ เขาเก็บเป็นความลับอยู่ ว่าเอ๊ะมีอะไรพิเศษเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลย รับรองยิ่งใหญ่แน่นอนต้อนรับคริสต์มาสของเราแบบนี้นะคะ และไปกันต่อเลยนะคะสำหรับในบ้านต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปกันที่ Goddamn Good ว้าวใครที่ชื่นชอบการทานไอศครีมดิฉันบอกเลยว่าคุณจะต้องแวะมาที่บ้านของ Goddamn Good ก่อน เพราะว่าเขามีไอศครีมมากมายหลากหลายรสชาตินะคะที่มีความพรีเมียมมากๆทั้งวัตถุดิบกระบวนการผลิต
กลับบ้านจะต้องสระผมแล้วค่ะกลับบ้านต้องสระผม
เรียกว่าใครที่ชื่นชอบการ